เกือบมีเรื่องเมธีกร้าวไม่นับถือยอดวันเผด็จเสี่ยโบ๊ห้ามทัพให้ใจเย็นๆมีกำหนดชกกันวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีราชดำเนินในกติกามวยสากลห้ายกเดิมพันสิบล้านบาทโดยมีเสี่ยโบ๊ทเป็นโปรโมเตอร์ให้ซึ่งผู้พันวิทย์อดีตแชมป์มวยไทยหกเส้นได้ขอชกกันที่พิกัด เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมซึ่งทางด้านของเมธีก็ยอมรับข้อตกลงยอมลดน้ำหนักถึง สิบ กิโลกรัมซึ่งเมธีมีน้ำหนัก แปดสิบสี่ กิโลกรัมมีเวลาในการลดเกือบ สาม เดือนโดยเงื่อนไขและกติกาของการชกนั้นฝั่งของเมธียอมลดน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมชกกันที่พิกัด เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมเดิมพันสิบล้านบาทข้างละ ห้า ล้านซึ่งในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนจะมีการวางมัดจำ สาม ล้านข้างละ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทซึ่งเมธีและผู้พันวิทย์จะได้ค่าตัวคนละ สามแสน บาทสำหรับการชั่งน้ำหนักนั้นจะชั่งในวันชกจริงเลยโดยชั่งน้ำหนักในช่วงเช้าและขึ้นชกช่วงกลางคืนเป็นคู่สุดท้ายคู่ที่แปดของรายการเวลาประมาณสี่ทุ่มกำหนดการชกในศึกเพชรยินดีวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกหก ที่เวทีราชดำเนินซึ่งอย่างไรก็ตามในการนัดพูดคุยข้อสรุปเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่เวทีมวยรังสิตได้มีนาทีเดือดเมธีวิทย์วางมวยกับยอดวันเผด็จแค่นั่งคุยกันก็เดือดแล้วในการเจรจาช่วงข้อตกลงเรื่องกติกาเงื่อนไขการชกที่ทางด้านของยอดวันเผด็จขอมาซึ่งเสี่ยโบ๊ทถึงขั้นต้องบอกพี่เมธีว่าใจเย็นๆซึ่งทางเมธีบอกว่าผมไม่นับถือพี่ยอดวันเผด็จแล้วนะจบแค่นี้นะผมจะฉีกพี่เป็นชิ้นๆก่อนจะมีการลุกขึ้นมาจับมือกันและช่วงที่ผู้พันวิทย์พยายามจะเข้ามาโอบกอดเมธีทางเมธีก็บ่ายเบี่ยงแสดงความไม่สบอารมณ์ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ